สวัสดีครับทุกท่านวันนี้วันพฤหัสวันครูนะครับ ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube มีความสุขกับการทำงาน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางต่างจังหวัด หรือกำลังเดินทางกลับจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกๆท่านมาชมพระผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่หูช้าง หรือบางท่านจะเรียกเป็นพระผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่หูช้างยอดโถนะครับ อีกมุมหนึ่งนะครับ บางกลุ่มก็จะเรียกพระผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่หูช้างพิมพ์หน้าเล็กฐานสูงนะครับ เอาตามที่สะดวกที่ท่านจะเรียกนะครับ เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ วันนี้ผมได้ยกสององค์ขึ้นมานะครับ องค์ซ้ายมือนี่ด้านบนหรือจะเราจะเรียกว่ายอดโถนะครับ หลุดกระเทาะล่อนออกนะครับ ส่วนองค์ขวามือนี่สภาพเดิมๆเลยนะครับ ต่างคนต่างมุมมองต่างความคิด อยากให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับ ผมออกมาให้แนวทางเกี่ยวกับสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระ ผมไม่ได้ว่าองค์พระผมแท้นะครับ ให้องค์พระและหลักธรรมชาติบนพื้นผิวพระเป็นองค์ตัดสินนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระด้านหน้านี่คราบขี้กรุผสมผสานกับคราบลาดำนะครับโรยตัวกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระ ส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับ สององค์นี้สภาพเดิมๆเก็บไม่ได้ใช้นะครับ ผมจะยกองค์แรกด้านซ้ายมือขึ้นมาก่อนนะครับ ภาพชัดบ้างเบลอบ้างนี่ผมต้องกราบขออภัยนะครับ ผมไล่เก็บรายละเอียดให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ แสงจะจ้าไปนิดนึงครับ ผมพยายามปรับมุม ให้ดีขึ้นนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระด้านหน้าขององค์แรกนะครับคราบลาดำนี่ผสมผสานกับคราบขี้กรุนะครับโรยตัวกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวนะครับ ส่วนยอดโถด้านบนนี่หลุดกระเทาะล่อนออกนะครับ พิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับ สังเกตเห็นด้านข้างก็เช่นเดียวกันนะครับคราบลาดำนี่ผสมผสานกับคราบขี้กุนะครับ ตะแคงดูนี่องค์พระ นะครับ ก็จะลึกนะครับ สังเกตเห็นทางด้านเศียรนะครับ จะงุ้มตัวออกไปด้านหน้านะครับ สังเกตเห็นนะครับ ส่วนด้านหลัง เราจะสังเกตเห็นรอยนิ้วมือลางๆนะครับ มวลสารว่านนี่เม็ดเคืองๆเลยนะครับโรยตัวบนพื้นผิวพระนะครับคราบลาดำผสมผสานกับคราบขี้กรุนะครับ ด้านข้างนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับ เราก็จะมาดูสภาพ ความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นครับ คราบลาดำนะครับผสมผสานกับคราบขี้กรุนี่ปกคลุมกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระนะครับมวลสารว่านก็เช่นเดียวกันนะครับโรยตัวกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวเลยนะครับพิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับ ผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดแบบช้าๆนะครับสังเกตเห็นยอดโถด้านบนนะครับจะหลุดกระเทาะล่อนออกนะครับสันนิษฐานน่าจะหลุดกระเทาะล่อนออกภายในกุนะครับมวลสารว่านนะครับแดงๆเป็นจ้ำเลยนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับคราบลาดำนี่ปกคลุมหนาแน่นเลยนะครับทางช่องเบญจวรรณต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube ทางช่องเรานี่เพิ่งมาทำคอนเทนต์ลงช่องทาง YouTube นี้ได้ไม่เกินสิบเดือนนะครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube ทุกคอมเมนต์นะครับผมมีเวลาว่างแล้วผมจะเข้าไปตอบให้นะครับสังเกตเห็นสภาพพื้นผิวนะครับ มวลสารว่านนี่ฝังตัวแน่น เม็ดเคืองๆเลยนะครับ ทางช่องเบญจวรรณเราอยากให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ ลองไปศึกษาให้ดีๆก่อนนะครับ โลกโซเชียลของเราเปิดกว้างแล้วนะครับ สังเกตเห็นนะครับ มวลสารว่านเม็ดเคืองๆเลยนะครับร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระคราบธรรมชาติบนพื้นผิวพระนะครับ ด้านล่างสังเกตเห็นนะครับ ผมไล่เก็บรายละเอียดนะครับ เนื้อหาก็จะแห้งนะครับมองดูและนวลตานะครับ ทางช่องเบญจวรรณเราอยากให้ทุกๆท่านนะครับลองไปศึกษานะครับ มีกลุ่มมีเพจใน Facebook นะครับมีครูบาอาจารย์นะครับ เก่งๆหลายๆท่านนะครับแฝงตัวอยู่ในกลุ่ม อยู่ในเพจใน Facebook นะครับ สังเกตเห็นนะครับมวลสารว่านนี่เม็ดแดงๆเลยนะครับเนื้อหาก็จะแห้ง เราก็ จะมาดูอีกองค์หนึ่งนะครับ ภาพชัดบ้างเบลอบ้างนี่ผมต้องกราบขออภัยนะครับ ผมออกมาให้แนวทางนะครับอยากให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับองค์นี้สภาพเดิมๆเลยนะครับคราบขี้กุผสมผสานกับคราบลาดำนี่โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับเกตเห็นนะครับด้านข้างนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับสังเกตเห็นยอดโถนะครับยังปกคลุมเต็มนะครับสภาพเดิมๆนะครับส่วนด้านหลังนี่เราจะสังเกตเห็นรอยนิ้วบึงนะครับเนื้อหานี่ก็จะแห้งนะครับคราบลาดำผสมผสานกับคราบขี้กุนี่ฝังตัวแน่นเลยนะครับ ด้านหน้าสังเกตเห็นนะครับ ลักษณะนี่ไม่แตกต่างจากองค์แรกนะครับ ถ้าตะแคงดูนะครับ สังเกตเห็นพระเศียรนะครับ จะงุ้มออกมาด้านหน้านะครับ พิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับ เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระขององค์ที่สองกันนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวนี่ไม่แตกต่างกันนะครับ คราบลาดำผสมผสานกับคราบขี้กุนี่โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับ สังเกตเห็นยอดโถนะครับ พื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะย่นเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ ผมไล่เก็บรายละเอียดองค์ที่สองให้ทุกท่านได้ดูนะครับ สององค์นี้สภาพเดิมๆนะครับ สององค์นี้จะเป็นพิมพ์หน้าแก่หูช้างนะครับ เห็นนะครับ ผมไล่เก็บรายละเอียดแบบช้าๆนะครับ เนื้อหาก็จะแห้งเลยนะครับ ด้านล่างเห็นนะครับ ต่างคนต่างมุมมองต่างความคิดนะครับ โลกโซเชียลของเราเปิดกว้างแล้วนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ มีกลุ่ม และบุคคลเอาของสนามหรือของเลียนแบบออกมาเล่นนะครับ อยากให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube คิดวิเคราะห์และแยกแยะนะครับ กลุ่มและบุคคลพวกนี้เขาไม่ได้มองท่านเป็นเพื่อนหรือเป็น เอฟ ซี นะครับ เขามองพวกท่านแค่เป็นเหยื่อนะครับ ฝากไว้ให้คิดนะครับสำหรับผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube ของผมนะครับ สังเกตเห็นรอยนิ้วมือลางๆนะครับ ให้องค์พระและหลักธรรมชาติ บนพื้นผิวพระเป็นองค์ตัดสินนะครับ เห็นด้านล่างนะครับ เนื้อหาลักษณะจะคล้ายๆกับดินขุยปูเลยนะครับ จะแห้ง ด้านข้างด้านนะครับ ด้านหน้า โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆนะครับ ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขกับการทำงาน วันนี้วันครูนะครับ โอเคเลยนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีมีความสุขครับ ทุกๆท่าน